ตายเนี่ยกรรมการ
เดินไปแล้วครับไปแล้วครับเบญจมาศกระชากเบญจมาศหัวกระพูกระชากเบญจมาศดึงดึงดึงพงชมพูล้างไว้พงชมพูล้างไว้เบญจมาศดึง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 พงชมพูไม่ยอมพงชมพูไม่ยอมไปแล้วครับไปแล้วยังดูกันอยู่เอาแล้วครับไปแล้วนิ่งนิ่งครับพงชมพูพงชมพูพงชมพูนิ่งไว้ดึงไว้ดึงไว้นิ่งไว้ครับเบญจมาศเบญจมาศว่าไงครับเบญจมาศเบญจมาศตอนนี้นิ่งนะครับนิ่งสุดยอดเอาแล้วครับไปแล้วดูพละกำลังพละกำลังเอาแล้วครับพวงชมพูพวงชมพูพวงชมพูเฮฟวีเวทเฮฟวีเวทพวงชมพูดึงดึงเบญจมาศเบญจมาศเบญจมาศไม่ยอมเบญจมาศเอาแล้วครับพวงชมพูดึงเข้ามาดึงเข้ามาหนึ่งคืบเอาแล้วครับจะถึงแล้วจะถึงแล้วเบญจมาศไม่ยอมเบญจมาศไม่ยอมเบญจมาศดึงไว้ดึงไว้เบญจมาศเบญจมาศไปแล้วครับพวงชมพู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 ไม่ยอมเบญจมาศดึงไว้เบญจมาศดึงไว้เบญจมาศเบญจมาศดึงไว้เบญจมาศดึงไว้ดูนะครับว่าเขาจะเอาเข้า รอบแรกนะครับพวงชมพูชนะไป โอ้โหลงแล้วนะครับเอาโห พวงชมพู3ใน2ใน3นะครับ2ใน3นะครับเปลี่ยนแดนครับเปลี่ยนแดน เปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนข้าง